นี่วันนี้เรามาอัปเดตกุ้งอบวุ้นเส้น 39 บาท กำลังทำกันใหม่ๆเลย
อันนี้ครับขอบคุณครับ
พ่อค้าสวัสดีครับโอ้นี่พ่อค้ารูปหล่อ
สวัสดีครับ
ยังราคาเดิมใช่ไหมฮะ
ราคาเดิมครับพี่
ราคาเดิมเลย
39เท่าเดิมครับ แม่กี่ห่อครับ ได้ครับแม่แม่รอผมแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวมาเอา
ได้ครับแม่
พ่อค้าขายที่นี่วันพุธกับวันเสาร์เนาะ
ใช่ครับวันพุธกับวันเสาร์ครับพี่
ตลาดนัดวัดโกกาก แล้วก็ปาเมโซ่ท่าจีนวันอาทิตย์เนาะ
ใช่ครับ
พอดีพ่อค้าหยุดไป2 อาทิตย์ แล้วพรุ่งนี้ไปไหมพรุ่งนี้ไปไหม
พักผ่อน พรุ่งนี้ไปครับ
พรุ่งนี้ไปนะใครอยากไปเจอพ่อค้าก็ไปได้นะปั๊มเอสโซ่ท่าจีน ตอนนี้เขามีหลังคาเรียบร้อยแล้วปั๊ม
ได้ครับ ก็ไม่ได้แล้ว
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โหวุ้นเส้นมาแบบมาเป็นถังเลยนะ
ได้ครับ
เยอะเลยอ่ะ ประมาณกี่ห่ออ่ะพ่อค้าวุ้นเส้น
วันหนึ่งเหรอครับพี่
วันหนึ่งครับ
ประมาณ200ห่อครับพี่
200 ห่อนะ
เต็มที่ก็300
โอ้โหไม่ธรรมดา นี่มีเครื่องอยู่ด้านหลัง และที่อื่นมีขายที่ไหนอีกไหมครับเนี่ย
วันจันทร์ลงนัดสหกรณ์ครับ
วันจันทร์วัดนัดสหกรณ์อ๋อ ใกล้ๆบ้านผมเลยเนี่ย
รอครับ
เลยไม่ได้แวะเข้าไป
เพิ่งลองไปลงได้ไม่นานนะพี่
เป็นไงบ้างผลตอบรับ
พอได้นะครับ
พอได้นะ เมื่อกี้ฝนทำท่าลงเม็ดนะ
ใช่พี่ตกปล่อยๆครับ
ปล่อยๆทำไปทำมาร้อน
ร้อน
ร้อนเหงื่อแตกเลยตอนนี้
ผมก็ร้อนเหมือนกันครับ
เอาเพิ่มอีกอันพิเศษได้ปะ
นี่ลูกค้าสั่งไว้นะ
เป็นพิเศษวุ้นเส้นใช่ไหม
ใช่50
เดี๋ยวผมทำให้แป๊บ เมื่อกี้พี่สั่งไว้ห่อหรือสองห่อนะครับ
ทางร้านเขารับสแกนด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ รอเลยไหมครับพี่เพราะว่ามันไม่
ได้เลยจ้ะ น้องกุ้งอบวุ้นเส้นที่หนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
เดินดูเดินหากันนะครับอาหารการกินก็ยังอยู่อีกเยอะ นะครับ จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นจะเป็นด้านท้ายเปิดท้ายขายของ นะครับก็ยังอยู่กันครบ นะครับช่วงนี้ 5:35 น.
พ่อค้าขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
นะครับก็ยังมีเวลาเดินอยู่
ผมเหรอครับ
ครับ
น่าจะ
มากมาย
เข้าปีที่3แล้วครับ
ปีที่3แล้วนะ
นะครับพรุ่งนี้วันพระ
เพราะว่าการทำแบบคล่องแคล่วเลย
นะครับแรม 15 ค่ำเดือน 8 นะครับดอกไม้
พอดีแม่ขายอยู่แล้วครับพี่
อ๋อแม่ขายอยู่แล้วแล้วก็เลยแยกมา
สวยๆพวงมาลัยดอกไม้จันทร์ ดอกไม้ในประเทศต่างประเทศวันนี้ก็มากมาย
ไม่เอาหมูใช่ไหมครับ
นะครับหรือจะเป็นผลไม้ขึ้นหิ้งบูชาพระบูชาเทพบูชาเจ้าก็เลือกดูเลือกหากัน
เดี๋ยวผมรีบทำให้พี่5 นาที
นะครับวันนี้ก็มีมาให้เลือกมากมายเช่นเดิม
โอเคครับ
ครับไข่เป็ดไข่ไก่สดๆจากฟาร์ม นะครับไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มน้ำมันพืชยังมีอยู่ นะครับจะเป็นผักสดๆจากราชบุรี วันนี้ก็มีให้เลือกมากมายหมูสดไก่สดไก่สดซีพีไก่เหลืองไก่บ้านไก่ป๊อปไก่แซ่บไก่เขย่า นะครับก็ยังมีอยู่
กี่ห่อครับ
จะเป็นทุเรียน
ได้ครับ
หมอนทองจากระยอง
รอผมแป๊บหนึ่งนะครับ
นะครับหรือจะเป็น
ได้เลยครับ
อินทผลัมผลสดกรอบหวานอร่อย นะครับจะเป็นมะม่วงวันนี้มะม่วงเปรี้ยว นะครับใครอยากได้ เป็นตันยังมี นะครับ
ครั้งที่แล้วเหมือนพี่น่าจะลืมเอาไปหรือเปล่า
วันนี้มะม่วงถูกๆนะครับใครอยากทานมะม่วง
เออผมว่า
อยากได้มะม่วง
กลับไปถึงบ้านแล้วไอ้วุ้น
นะครับวัน
ผมหัน
เส้น
นี้ก็มีมา
มาไม่เจอพี่นี่แหละอันนี้ครับ
อ๋อ
นะครับจะเป็นแกงใต้
ได้ครับ ได้ครับพ่ออันนี้ครับ
วันนี้กบ บอกสูตรแม่บอกแม่ค้าเขาจะทำอะไรเดี๋ยวแม่ค้าทำสูตรให้ อร่อยรับรองได้ นะครับก็ยังมีอยู่จะเป็นไส้ทอด นะครับจะเป็นแกงเห็ด3อย่าง นะครับก็ยังมีอยู่เดินดูเดินหากันได้ นะครับจะเป็นทอดมันปลาซีจิ้มรสเด็ดเกี๊ยวปลาท่าฉลอมทอด กุ้งชุบแป้งทอดปลาทูไร้ก้างชุบแป้งทอดก็ยังมีอยู่ นะครับจะเป็นข้าวต้มซีร้อนๆพร้อมด้วยกับอีก 4-5 อย่าง นะครับก็ยังมีอยู่จะเป็นไข่ตุ๋นจะเป็น
ห่อหนึ่งเดี๋ยวมาเอานะครับได้ครับ
หอยทอดนะครับวันนี้หอยทอดลุงเหมือนหอยใหญ่ไข่แดงน้ำจิ้มรสเด็ด
สองกล่องครับ
ก็ยังมีอยู่
กี่ห่อ สองห่อได้พ่อรอแป๊บนึงนะ
นะครับจะเป็นผัดไทยโบราณ
5 นาทีนะครับพ่อ 5 นาที
นะครับ ก็เดินดูเดินหากันหรืออยากทานขนมจีนก็นั่งรับประทานกันได้เลยนะครับผักเต็มโต๊ะเลยวันนี้
ได้เลยครับพ่อ
นะครับเดินดูเดินหากันจะเป็นไก่เขย่าจะเป็นไก่อบโอ่งนะครับจะเป็นเป็ดพะโล้เป็ดย่าง
น้ำท่วมเลยนะ อ๋อ ก่อนหน้านี้น้องผมมาพ่อได้มาซื้อป่ะ
นะครับ หรือวันนี้จะเป็นอาหารทะเลสดๆใหม่ๆ
เหรอเนี่ยผมอยู่ไปก็เดือนหนึ่งพอดีเลย
จะเป็นกุ้งเป็นปลาเป็นหมึกเป็นหอย
พ่ออยู่
เป็น
พ่อมาผมก็มาพอดีใช่ไหม
ปู นะครับโดยเฉพาะหมึกวันนี้ก็อยากได้หมึก
ได้แล้วครับ
นะครับเป็นหมึกกล้วยตัวใหญ่ๆนะครับก็มีมาให้เลือกมากมายวันนี้ เขาแก่มาจำหน่ายเองวันนี้ นะครับเดินดูเดินหากัน นะครับเสื้อผ้าแฟชั่นแบบใหม่ๆสวยๆจากประตูน้ำแหล่งแฟชั่นใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ได้แล้วครับพี่
นะครับวันนี้ก็มีมาให้เลือกมากมาย
อันนี้ ไม่เป็นไรครับพี่
เก่ากับโซนในตู้โซนในบ้านเครื่องไม้เครื่องมือซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับวันนี้ก็มากมายเช่นกัน
ได้ครับพ่อ
นะครับแล้วก็ระวังกระเป๋าสตางค์ของมีค่าต่างๆรถมอเตอร์ไซค์ นะครับต้องระวังกันหน่อยนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี นะครับ ก็เดินดูเดินหากันได้ นะครับวันนี้มากมายหลากหลาย
กุ้งอบซอสเหรอครับไม่มีเลยเนี่ยพอดีผมไม่ได้ทำไว้
นะครับจะเป็นของหวานแบบไทยๆทองหยิบทองหยอด
พอดีแบบกุ้งมันแพงด้วยเนี่ยช่วงเนี้ยก็เลยแบบไม่ได้ทำเลย
ฝอยทองเม็ดขนุนสังขยาวุ้นแฟนซีวุ้นกะทิ นะครับยังมีอยู่
เนี่ย กุ้งผมก็หาไม่ได้แล้วต้องเอากุ้งขาวมาวัน
จะเป็นไส้กรอกทอดไส้กรอกย่าง
ได้ครับพ่อ ผมจะรอสองห่อนี้นะครับ
วันพุธที่แล้ว FC ตามมาซื้ออ่ะ เขาได้บอกป่ะ
อะไรนะครับอ๋อมีครับพี่
เขาตาม เขาบอกว่า
มีหลายคนอยู่เหมือนกัน
เขาเข้าไปคอมเมนต์บอกว่ามาซื้อแล้ว
ใช่ใช่ครับ อันนี้ครับขอบคุณมากครับ มีหลายคน ที่แบบมาซื้อเหมือนกันครับพี่
ครับผม
บางคนก็มาจากอะไรนะเส้นบางแคครับ
อ๋อ
สั่งไว้ไม่เอาหมู
อ๋อได้เดี๋ยวได้แล้วครับพี่
200ไม่เอาหมูนะโอ้โหนี่เต็มคาราเบลเลย ซื้อ200เนี่ยคือแบบรสชาตินี่โอเคเลยใช่ไหม โอเค
สองชุดไม่เอาหมูนะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับ ได้ครับ อันนี้สองห่อที่สั่งไว้ครับ พ่อครับของพ่อนี่ช่ำๆสองห่อเลยไหมครับ ครับผมได้ครับพ่อ อันนี้ครับขอบคุณครับ ผักได้ เดี๋ยวอันนี้ไม่ใส่หมูนะ เดี๋ยวพ่อลอยห่อหนึ่งนะครับ
อ๋อ